สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์กัลวานิกนะคะ พวกขั้วแอโนดแคโทดต่างๆ แผนภาพเซลล์จะสอนสรุปในคลิปเดียว พร้อมกับพาทำโจทย์เคมี A-level ปีล่าสุดด้วย ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยอ่าเซลล์กัลวานิกเนี่ยเป็นเซลล์ที่สามารถเกิดเองได้นะคะ คือปกติเคมีไฟฟ้ามันก็จะมีสมการรีดอกซ์ที่มีการรับจ่ายอิเล็กตรอนกันถูกไหมคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นประเภทที่มันเกิดเองได้ เกิดเองได้ก็คือหมายความว่าตัวที่รับก็อยากจะรับ ตัวที่จ่ายก็อยากจะจ่าย ก็คือ ถ้าน้องมาคิด E ศูนย์เซลล์แล้วเนี่ย มันจะมีค่าเป็นบวก E ศูนย์เซลล์คิดจากอะไร คิดจาก E ศูนย์ฝั่งของแคโทดนะคะ ลบกับ E ศูนย์ฝั่งของแอโนด โดยใช้เป็น E ศูนย์การรับอิเล็กตรอนนะคะ E ศูนย์ R นะ ทีนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูกันต่อว่าแล้วคำว่าแคโทดแอโนดคืออะไร แคโทดคือขั้วฝั่งที่เกิดการรับอิเล็กตรอนนะคะ ส่วนแอโนด แอโนดให้จำว่า แอ แอ ออก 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 อะไรอย่างเงี้ยนะ ออก ก็คือจ่ายอิเล็กตรอน จ่ายอิเล็กตรอน อ่า ส่วนแค เพราะว่าแคไง เลยรับเข้ามา นึกออกไหม แคไงเลยรับเข้ามา ทีนี้ ถามว่าอันเนี้ยจำได้เลย เป็นจริงทั้งกัลวานิกกับอิเล็กโทรไลติก แต่ว่าแคโทดจะเป็นขั้วบวกนะคะในกัลวานิกนะ อันนี้คือกรณีกัลวานิกนะ ย้ำนะ และแอโนดจะเป็นขั้วลบในกรณีกัลวานิก แต่ถ้าเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติกมันจะกลับกัน เพราะว่ากัลวานิกพอมันเกิดเองได้ อิเล็กตรอนก็อยากจะวิ่งไปหาขั้วบวกจริงไหม อิเล็กตรอนก็ต้องอยากไปหาทางบวกจริงไหม เพราะอิเล็กตรอนติดลบนะคะ จำแบบนี้ แต่ว่าพออิเล็กโทรไลติกมันจะกลับกัน ถัดมาก็คือ แล้วเซลล์ที่เราวาดออกมาเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็คือสมมุติเรามีขั้วอยู่ในสารละลายสองอันแล้วใช่ไหม เราก็มาต่อกัน ก็จะมีอิเล็กตรอนวิ่ง ทีนี้มันก็จะต้องใส่สะพานเกลือมาเชื่อมกันด้วย เพื่อที่จะทำให้ไอออนต่างๆมันมีการสมดุลกัน เพราะเวลาที่อิเล็กตรอนไหลไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวประจุบวกลบมันจะไม่เท่ากัน ดังนั้นเราต้องมีการใส่สะพานเกลือเข้ามาด้วย แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนเป็นแผนภาพเซลล์ได้นะคะ โดยที่เราจะเขียนสิ่งที่อยู่ในขั้วแอโนดไว้ทางซ้ายมือ แล้วก็เขียนสิ่งที่อยู่ในขั้วแคโทดไว้ทางขวามือค่ะ แบบนี้เลย โดยสะพานเกลือเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์สองขีด ส่วนขีดเดียวเนี่ย เราจะใช้ในการแบ่งสารที่สถานะต่างกัน เช่นของแข็งกับสารละลาย แต่ว่าอย่าเพิ่งไปดู choice นี้มากนะ เพราะคืออย่าง choice มันอาจจะเป็น choice ที่ไม่ถูกก็ได้เนาะบางอัน แล้วทีนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันอาจจะมีขั้วบางอย่างนะคะ อย่างเช่นแพลตินัมซึ่งไม่เกี่ยวกับสมการนี้เลย ก็คือเป็นขั้วเฉื่อยก็มาใช้แทนได้กรณีที่สารของเราเนี่ยมันดันเป็นสารละลายทั้งหมดเลย ไม่มีขั้วที่เป็นของแข็ง เราก็จะเอาขั้วเฉื่อยเข้ามาใช้แทน แต่ถ้าสมมติกรณีแมกนีเซียมอย่างเงี้ยมันเป็นขั้วได้ใช่ไหมของแข็ง เราก็จะใช้แมกนีเซียมเป็นขั้วได้เลยนะคะ หลักการก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ลองให้น้องลองคิดดูดีกว่าว่าข้อนี้จะทำได้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกลองค่อยๆคิดดูนะ พี่ให้เวลาสองนาทีแล้วเดี๋ยวมาฟังเฉลยพร้อมกันค่ะ นี้ถัดไปต่อจากเรื่องแค่เรารู้ว่าเป็น oxidation หรือ reduction เราต้องมารู้ต่อว่าเวลามันมาต่อเป็นเซลล์กันแล้วเนี่ย มันจะเรียกขั้วแคโทดแอโนดยังไง ก็คือถ้าเป็นฝั่ง reduction มันจะเรียกว่าแคโทดนะคะ ฝั่ง reduction จะเรียกว่าแคโทด ส่วนถ้า oxidation จะเรียกว่า anode พี่ชอบจำว่า ox air ox air ox air มันแบบเหมือนคำมันเหมือนกันอ่ะ ox air คือ anode ทีนี้ ถ้าสมมติสำหรับเซลล์กัลวานิกแคโทดจะเป็นขั้วบวก แต่ถ้าสมมติสำหรับเซลล์อิเล็กโทรไลติกมันจะกลับกัน แต่สำหรับเซลล์กัลวานิกก็คือเซลล์ที่เกิดเองได้เนี่ยแคโทดจะเป็นขั้วบวก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอิเล็กตรอนมันจะไหลจากฝั่งที่เป็นลบไปหาบวกถูกไหมถ้าคิดตามความเป็นจริง ลบไปหาบวก ดังนั้นถ้าตัว ซี อี เนี่ยมันเป็นฝั่งที่เป็นการรับอิเล็กตรอนมันก็จะเป็นขั้วบวกนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้แมกนีเซียมก็เป็นฝั่งจ่ายอิเล็กตรอนนะคะ จ่ายอิเล็กตรอนก็คือเป็นออกซิเดชันคือเป็นแอโนด แอโนดเนี่ยก็จะเป็นขั้วลบสำหรับในเซลล์กัลวานิก ดังนั้น หนึ่ง กับ สอง เลยตัดทิ้งก่อน ทีนี้วิธีการเขียนแผนภาพเซลล์ทำยังไง เราจะเขียนแอโนดไว้ด้านซ้าย เขียนแคโทดไว้ด้านขวา วิธีจำจำง่ายๆ A มาก่อน C เนาะ เวลาเราเรียง A B C ดังนั้นแอโนดมาก่อนแคโทด คั่นตรงกลางค่ะด้วย สอง ขีดคือสะพานเกลือ สะพานเกลือก็คือถ้าง่ายๆ คือน้องเอากระดาษไปจุ่มน้ำเกลือแล้วก็มาวางแปะให้มันเหมือนกับสามารถไหลของตัวอิเล็กตรอนแบบต่างๆ ไอออนต่างๆ ไหลหมายถึงว่าไม่ใช่อิเล็กตรอนไอออนต่างๆ ให้ไหลให้มันดุลประจุ แต่ถ้าตัวอิเล็กตรอนมันจะไหลผ่านทางตัวที่เราต่อด้านบน ทีนี้ถ้าเป็นขีดขีดเดียวมันเอาไว้แบ่งสถานะของสารในฝั่งขั้วเดียวกัน ก็คืออย่างเช่นฝั่งแอโนดมันคือแมกนีเซียมถูกไหมคะ ดังนั้นแมกนีเซียมที่เป็นของแข็งมันก็จะเป็นขั้ว แล้วก็แมกนีเซียมที่เป็นสองบวกก็คือเป็นเอเคียสจะอยู่ในสารละลาย ในขณะที่ตัว ซี อี เนี่ยมันก็จะมีสองรูปก็คือสี่บวกกับสามบวกก็จะเป็นอยู่ในสารละลาย แล้วก็คือเนื่องจากว่าฝั่งของ ซี อี มันไม่ได้มีตัวที่เป็นโลหะ ดังนั้นเราก็จะใช้ขั้วเฉื่อยอย่างเช่นแพลตินัมหรือว่าโลหะขั้วเฉื่อยอื่นๆเนี่ยมาใช้ได้ ก็คือเหมือนมาวางเฉยๆให้อิเล็กตรอนไหลผ่าน แต่ว่าตัวเราไม่ได้รับหรือจ่ายอิเล็กตรอนนะ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นโลหะที่ไม่ค่อยว่องไวมาใช้มาวางได้ มันก็จะต่อกันเป็นแบบนี้ แบบเดี๋ยวนะ พี่วาดไม่สวยเลย อ่า แล้วก็จะมีแบบวัดเนาะว่าอิเล็กตรอนไหลไปทางไหนกี่โวลต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ในภาชนะ ก็จะเป็นภาชนะแยกกันสองอัน แล้วก็เชื่อมกันด้วยสะพานเกลือ แต่ถ้าสำหรับเซลล์ที่เป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติกคือมันเกิดเองไม่ได้ มันก็จะมีการต่อแบตเตอรี่เข้าไปทำให้นิยามของแคโทดที่เป็นขั้วบวกเนี่ยกลายเป็นว่าสำหรับอันนั้นแคโทดจะกลายเป็นขั้วลบแทน ถ้าใครสนใจติวเคมีด้วยกันนะคะพี่ลิตาก็มีทั้งคอร์สติวสวนเคมี แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัย ก็ทักมาคุยกันได้เลย เดี๋ยวพี่แอบมีส่วนลดพิเศษให้ หรือใครอยากติวฟรีต่อก็ฝากช่อง latila_tutor ไว้ด้วยนะคะ ใครมีอะไรทักมาคุยปรึกษาการเรียนกันได้ตลอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ